โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการเล่นคันโยก ทั้งเสียงคลีนและเสียงแตก ว่ามันมีแบบไหนบ้างนะฮะ ผมจะแนะนำในแบบที่ผมชอบเล่นบ่อยๆแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็มีเยอะมากๆเลยนะครับ ในการเล่นคันโยกหรือว่าที่เขาเรียกว่า tremolo bar หรือ whammy bar อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในคลิปนี้กีตาร์ผมจะตั้งเป็น E flat นะครับ ลงมาต่ำกว่ามาตรฐานครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็คันโยกผมจะใช้เป็นคันโยกธรรมดานะครับ ผมไม่มี Floyd Rose เล่นนะฮะ ก็จะเล่นในรูปแบบที่เท่าที่คันโยกแบบธรรมดา จะทำได้นะครับอ่ะลองมาดูกันเลยนะครับ ตั้งแต่เสียง clean เนี่ยเพื่อนๆ เสียง clean เอ่อเวลาเล่นคันโยกเนี่ย basic เลยอันดับแรกเลยถ้าเพื่อนๆอยากจะฝึกคันโยกอ่ะเล่นกับคอร์ดให้มันเพราะนะครับคำว่าเล่นกับคอร์ดให้มันเพราะคือแน่นอนเราจะใช้การสั่นของ คันโยกเนี่ยมาแทนการ vibrato มือซ้ายนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นคอร์ดเอ่อ A major เซเว่น แล้วกันนะครับ จริงๆเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่เพื่อนๆมือใหม่ๆเนี่ย อาจจะยังทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องดีดเสร็จปุ๊บ แล้วจับคันโยกขึ้นมานะครับ เราไม่คึงแรงนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของเล่นให้มันเพิ่ม มิติของเสียงเข้าไปคือให้มันมี vibrato นะครับ เราจะเล่นคอร์ด A major เซเว่น D major เซเว่น ก็ได้ ผมเล่นแบบไม่ได้ให้มันหวือหวามากนะครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆต้องทำการเซตคันโยกก่อนนะครับ ถ้าเซตเองไม่ได้ก็แนะนำให้ไปหาช่างผู้ชำนาญการที่เขาเซต ได้ มีความเสถียรของคันโยกนะครับ ถ้าเซตดีๆแล้วมันจะไม่ค่อยเพี้ยนนะครับผม ที่ผม ที่ผมชอบเล่น แค่นี้เองคึงง่ายๆ เบาๆ คือมันสามารถคึงแรงได้ไหมก็ได้แล้วแต่อารมณ์นะฮะเช่นเราอาจจะเล่นแบบว่าแบบ แต่ผมจะเป็นคนไม่เล่นที่มันแรงเกินไปคำว่าแรงเกินไปจะเป็นลักษณะว่า อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเล่นนะฮะคราวนี้เรามาดูแบบต่อไปแล้วกันนะครับ แบบต่อไปยังอยู่เสียงคลีนอยู่นะฮะ แบบต่อไปที่อยู่กับเสียงคลีนเนี่ยผมจะเล่น กดให้มันต่ำลงไปกับครึ่งเสียง มันไม่ถึงครึ่งเสียงเพื่อนๆมันจะเป็นแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ของเสียงประมาณนั้นประมาณนั้น เช่นผมเล่น เห็นไหมฮะ เพื่อนๆลองฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ เล่นคอร์ด อี เซเว่น ง่ายๆก็ได้ ใช่ไหมฮะ ดีดลงไปเลย ดีดคอร์ดลงไปเสร็จปุ๊บ กดลงไปนิดเดียว อ่า แค่นี้เอง ไม่ต้องเยอะนะครับ เราต้องการแค่เสี้ยวเสียงเพื่อให้มันแบบดูแบบมีมิติของเสียงนะฮะ ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ อันดับต่อมาก็คือ พอเพื่อนๆเล่นแบบนี้ได้ เริ่มคล่องขึ้นก็ลองเอามาเล่นสลับกับคอร์ดดู เล่นคอร์ดเสร็จ แต่เพื่อนๆต้องเล่นคอร์ดคล่องแล้วนะครับ เพื่อนๆมีคอร์ดแบบไหนที่เล่นได้ก็เอามาเล่นแล้วก็ลองเล่นสลับกับคอร์ดดู ลองใช้สองเทคนิคนี้รวมกันนะฮะ อย่างที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เป็นลักษณะของ อ่า เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันดับต่อมานะครับกับเสียงแตกก็จะเป็นลักษณะของการ เล่นให้มันเสียงมันเหมือนลักษณะของกึ่งกึ่งสไลด์กีตาร์จะเป็นที่ผมชอบเล่น เห็นไหมฮะมันจะ เน่ มันจะลดลงมาประมาณนี้ จริงๆมันก็ไม่ถึงครึ่งเสียงนะเพื่อนๆนะ มันจะเป็นประมาณหนึ่งส่วนสี่เสียงนะฮะ เอาใหม่อีกทีนะ อ่า มันจะไม่เชิงว่าแบบ ไม่ถึงครึ่งเสียงนะครับ หนึ่งส่วนสี่ประมาณประมาณนั้นแล้วกันนะครับ วิธีง่ายเลย เอาเรามาดูกันที่ผมเล่นเมื่อกี้เป็นอยู่ใน A minor pentatonic box นี้นะ ใช่ไหมฮะอันดับแรกคือเพื่อนๆดีดก่อน แล้วกดคันโยก ฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้ เห็นไหมฮะเพื่อคุมมือให้อยู่ ดีด กด แค่นี้เราไม่ต้องการเสียงลบไปกว่านี้เพราะเราจะต้องเล่นโน้ตตัวถัดไปนะ เพื่อนๆสามารถผสมการเขย่าเบาๆให้มันมีสำเนียงได้คือมือซ้ายเราจะแค่คุมโน้ตเฉยๆเราจะไม่มีการ vibrato อะไรทั้งสิ้นเลย ลักษณะนี้นะครับในการเล่นเสียงแตกอันดับต่อมาคือแน่นอน เล่นจากสายเปล่าให้มันมุดโผล่ลงมา ลักษณะ อ่า ประมาณนี้นะครับคราวนี้ทั้งทั้งนั้นแบบนี้แบบ Guitar Hero เล่นก็จะมีแตกแขนงออกไปอีกหลายแบบกันถ้าเล่นแบบไม่เยอะก็แค่นี้ก็พอนะ อ่าเขาเรียกว่า คายเร็วเหมือนเหมือนมุดโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแบบเร็วๆนะฮะเห็นไหม อ่า ผมจะกดคันโยกพร้อมกับใช้นิ้วชี้เกี่ยวที่สายห้า อ่า ฝึกช้าๆแบบนี้ก็ได้ครับสายหกก็ได้ อ่าสายสี่ก็ได้ อ่า สามารถกดกลับลงได้เทคนิคการเล่นแบบนี้พวกเล่นคันโยกอ่ะมันก็คือหนึ่งในเทคนิคที่ต้องฝึกการควบคุม นั่นแหละครับผมนะฮะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากนะคราวนี้ลองมาดูอันถัดไปเลยนะครับ เพื่อนจะชอบเห็นผมเล่นก็คือเล่นกับ harmonic นั่นเองนะ harmonic ง่ายๆช่องที่ห้าสายสามก็เป็นลักษณะ เห็นไหมฮะเพื่อนๆดีด harmonic ให้ติดก่อนนะสำหรับมือใหม่เอานิ้วไหนก็ได้นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ก็ได้อันนี้ผมใช้นิ้วชี้แล้วกัน สิ่งสำคัญของพวกนี้คือพอกดพอดีด กด เก็บเสียงให้ได้ถ้าไม่ได้เล่นต่อปิด volume นะครับจำไว้เลยนะครับ เล่นไม่ว่าจะเป็นเสียง clean หรือเสียงแตกไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นอะไรเสร็จปุ๊บแล้วถ้าไม่รู้ไม่ได้เล่นต่อเนี่ยปิด volume มันจะได้ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ดูใหม่อีกครั้งนะครับสายสามนะ harmonic ช่องห้าแตะกดแตะกด กดคันโยกเอามาใช้ก็ต้อง ต้องเล่นแบบนี้ให้ชินก่อนนะ มันจะใช้ถามว่าใช้ตอนไหนใช้ตอนไหนก็ได้ใช้ตอนจบประโยคที่เราโซโล่ก็ได้ยกตัวอย่างเช่น เห็นไหมฮะ กดคันโยกแล้วก็ตบด้วยคลายสายขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ต่อมาที่เพื่อนๆอาจจะเห็นในคลิปผมบ่อยๆนะครับ กีตาร์ผมจะเป็นลักษณะ เอ่อไม่ได้มี เขาเรียกว่ามี string T นะครับ string T คือไอตัวที่ติดอยู่ตรงสายนี่นะครับ ผมจะทำเสียงแบบนี้ได้ ก็คือผมจะเกี่ยว behind nut เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่ากีตาร์เพื่อนๆต้องไม่มี string T ตรงนี้นะ ถ้า Floyd Rose นี่หมดสิทธิ์ Floyd Rose ทำเทคนิคนี้ไม่ได้นะครับ อ่า ก็เป็นลักษณะของการที่เรา เกี่ยวใช้นิ้วชี้เนี่ยผมจะใช้นิ้วชี้เกี่ยวไปที่สายสาม แต่เราต้องกดคันโยกลงไปก่อนให้มันมุดขึ้นมานะฮะ ลักษณะเปิดเสียงแตกไว้ เห็นไหมฮะ คือเทคนิคอันนี้ผมจะใช้ทดแทนไอ้พวกแบบโจ Satriani เล่น โจ Satriani เขาจะเล่นแบบว่า มันก็คนละเสียงกันนะจริงๆแล้วนะครับ แต่ก็ใช้แทนกันได้ บางทีเราไม่อยากจะมาเฮ้ยปุ๊บต้องมาจับคันโยกตรงนี้นะฮะ พูดถึงเทคนิคแบบโจ Satriani ผมก็แนะนำเพื่อนๆเลยแล้วกัน จริงมันก็ไม่ได้ยากมากนะ เราตอนนี้volume มันปิดอยู่ใช่ไหมฮะ พอเราเปิด volume ปุ๊บ ตอนนี้จะเล่น มือซ้ายเราจับที่คันโยกไว้ปุ๊บ แล้วเรากดลงไป เพื่อนๆต้องหา harmonic ตรงนี้ให้เจอก่อน มันจะอยู่ประมาณสายสามช่วงปิกอัพ เมื่อกี้ผมเล่นที่สายสามนะ ปิกอัพหน้านะครับ กัด pick ลงไป กัด pick เสร็จแล้วคลายคันโยกขึ้น เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ลักษณะนี้นะครับอ่ะผมแถมให้อีกอันหนึ่งเสียงแตกเวลาที่ผมชอบเล่นเนี่ย เอ่อ มันจะมี ผมจะใช้เทคนิคดันสายร่วมกับ การใช้คันโยก มันจะเป็นเสียงแบบคำรามออกมาเลยลักษณะนี้นะ เห็นไหมฮะ มันก็คือแบบจะแผ่เสียงออกมาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญคือเวลาเพื่อนๆดูศิลปินที่เขาเล่นคันโยกอ่ะ บางคนเขาเหมือนจะเล่นแรง ผมบอกให้อย่างหนึ่งว่าเขาไม่ได้เล่นแรงหรอกครับ เขาคุมอุปกรณ์อยู่ อย่าไปพยายามเล่นแรงตามเขานะ เราต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่เคยสังเกตหรอก แต่ในความจริงแล้วมันไม่ได้ต้องเล่นแรงเลยนะครับ เพราะว่าเล่นแรงก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ มันก็แค่เปลืองแรงเปล่าๆนะครับ มันไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วเทคนิคการเล่นคันโยกมันจะมีอีกเยอะมากเลยครับผมอาจจะพูดในคลิปนี้ไม่หมดแต่อันนี้ผม มาแนะนำเพื่อนๆในแบบที่ผมชอบเล่นเป็นประจำแล้วกันนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆ เล่นไปเดี๋ยวมันจะคล่องตัวเหมือนจับช้อนกินข้าวได้เหมือนเพื่อนๆ ปั่นจักรยานปล่อยมือได้ แต่ก่อนที่จะปั่นจักรยานปล่อยมือ จักรยานคันนั้นต้องศูนย์ตรงใช่ไหมฮะกีตาร์ก็เหมือนกันนะครับเล่นคันโยกต้องไป setting มานะครับนะอย่างที่บอกเซตไม่ได้ไปให้ช่างเซตนะครับดีดแล้วมันจะไม่เพี้ยน คือมันมันจะเพี้ยนน้อยนั่นแหละมันไม่ใช่ไม่เพี้ยนนะครับทำไงได้ให้เพี้ยนน้อยมากที่สุดเวลามันคืนกลับมาโดยเป็นปกตินะครับยังไงมีข้อสงสัยตรงไหนก็เช่นเคยนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปได้เลยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ในช่องผมอูเกงแดงด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ